สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดนะคะ เอ่อต้อนรับคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ
ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ค่ำนี้ก็ยังอยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันกาญจนานิตเมธา แล้วก็คุณณภาสอนประสิทธิ์นะคะ วันนี้เราทดลองออกอากาศทางไกลตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
ใช่
ก็เราเนี่ยต้อง social distancing แล้ว เพราะว่าอีกหน่อยเราสองคนอาจจะต้องตกอยู่ในอู่ฮั่นโมเดลใช่ไหมคะพี่เอื้อง
ค่ะ อืมเพราะว่าที่ที่น้องแปเล่าให้ฟังว่าเอาเราอาจจะต้องตกในอู่ฮั่นโมเดลเพราะว่าอย่างนี้ค่ะมันมีผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะผลการสำรวจมาเรียบร้อยแล้วมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาบอกว่าพบเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าระบาดไปแล้วเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนี่แหละเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราจะต้องแยกจากกันพอสมควรนะนี่เป็นผลจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพบเพิ่มขึ้นเกือบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเฉพาะกทมเนี่ยพุ่งขึ้นถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ในส่วนของภาคใต้เนี่ยเป็นการระบาดของเบต้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะเขามีการแถลงข่าวค่ะเขาบอกว่าเท่าที่มีการเข้าไปสุ่มตรวจตามพื้นที่ต่างๆของชุมชนแออัดพบว่าผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้านะคะซึ่งมีการติดเชื้อค่อนข้างรุนแรงมากพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหากระบวนการทั้งหลายทั้งปวงที่จะดำเนินการทำให้สายพันธุ์ดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ในกรอบเขตของวงจำกัดโดยรอบนะคะแล้วก็ภาคใต้อย่างกรณีของภาคใต้เนี่ยก็มีสายพันธุ์ของแอฟริกาใต้ระบาดเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเขาก็ยังคุมพื้นที่อยู่ได้นะคะน้องแปะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม จะว่าไปเนี่ยตอนแรกเราก็กลัวใช่ไหมคะ สายพันธุ์แอฟริกา แต่ตอนนี้เดลต้าได้ครอบงำเราเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดนะคะ แล้วปรากฏว่าพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยดูเหมือนว่าจะแพร่ระบาดรุนแรงเยอะที่สุดเลยใช่ไหมคะพี่เอื้อง
ใช่ค่ะเป็นการแพร่ระบาดค่อนข้างชัดเจนแล้วก็โดยเฉพาะชุมชนแออัดนะคะน้องแป๊ะอย่างกรณีนี้โดยวันนี้เนี่ยค่ะศบคเองเนี่ยเขามีการพูดกันถึงว่าเมื่อวานนี้เขามีการเชิญสื่อไปนะคะสื่อทั้งวิทยุออนไลน์ทีวีต่างๆเนี่ยเพื่อไปคุยกันเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ที่เขาประเมินกันข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกของศบคก็มาแถลงสถานการณ์ประจำวันแล้วก็พูดกันว่าเท่าที่มีการคุยเนี่ยมีการจำลองสถานการณ์สองสถานการณ์นะคะอันแรกเนี่ยเป็นการจำลองสถานการณ์ของการใช้การวิจัยของคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะมีข้อมูล
ค่ะ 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 อืม ค่ะ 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 อืม
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่สิบเก้ามีการคาดการณ์สถานการณ์ที่แย่ที่สุดหากไม่ทำอะไรเลยนะคะหรือไม่มีมาตรการใดๆเนี่ยจะพบเลยค่ะน้องแปลว่าวันหนึ่งเราจะมีผู้ติดเชื้อรายวัน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม
รายต่อวันถ้าเราไม่ทำนะคะ
อื้อฮือ
แต่หากมีการดำเนินมาตรการก็คือมาตรการที่เข้มข้นขึ้นเนี่ยมันจะมีพบผู้ติดเชื้อประมาณวันละประมาณ
ค่ะ
เก้าพันสิบแปด คนถึง หนึ่งหมื่น สองพันหกร้อยห้า คนต่อวัน แต่ทีนี้มันมีรายงานอีกชิ้นหนึ่ง มีการศึกษาคาดการณ์ของธนาคารกรุงศรี ซึ่งอันนี้เนี่ย องค์การธนาคารอนามัยโลก
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยนำไปอ้างอิง พบบอกว่าถ้ามีการฉีดวัคซีนน้อย จะพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายวันประมาณ สองหมื่นสองพัน คนในเดือนสิงหาคม สิงหาคมและกันยายนค่ะน้องแป๊ะ
โอ้โห ก็แปลว่าเนี่ยนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันเกินหมื่น คือตอนแรกเนี่ย สาม วันที่ผ่านมาเราก็ตกใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าสาม
อืม
วันที่ผ่านมามันเกิน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เนี่ยไปเยอะแล้วโดยเฉพาะวันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆแล้วนะคะ
อืม
ตัวเลขตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราฟังคุณหมอทวีสินอธิบายดีกว่านะคะ ว่าถ้าหากไม่มีการควบคุมการแพร่ระบาดอะไรต่างๆเนี่ย มันจะน่ากลัวขนาดไหนนะคะ เอาไปฟังเสียงของคุณหมอทวีสินพร้อมกันค่ะ
มีการพยากรณ์ครับเมื่อวานนี้ประชุมกันกับทางทีมของผู้สื่อข่าว นะครับที่เป็นระดับของเอ่อการผู้ที่เป็น ผู้ที่ทำงานการสื่อข่าวทั้งในเชิงของ mass media นั่นก็คือวิทยุโทรทัศน์แล้วก็ทางออนไลน์นะครับ ก็ได้สอบถามถึง ความเป็นไปได้ที่ ใน การคาดการณ์การติดเชื้อของประเทศไทยเราเป็นอย่างไร เพื่อที่จะได้แสดงให้ถึงพี่น้องประชาชนได้รับทราบ วันนี้ผมมีสองรูปแบบของการคาดการณ์นะครับซึ่งอันแรกครับมาจากทาง คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรนวลจันทร์ สิงห์ครานนะครับได้ ฉายภาพนี้โดยใช้ข้อมูลถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง นะครับเราจะเห็นเส้นสีม่วงๆและก็ตัวเส้นทึบสีม่วงนะครับที่เป็นการใช้ชุดข้อมูลที่เป็นปัจจุบันตั้งแต่ เกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม แล้วก็คาดการไปครับว่า แย่ที่สุดหมายถึงจุดสูงสุดที่จะเกิดเคสถ้าหากไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ช่วยกันแล้วก็ปล่อยให้การติดเชื้อไปเรื่อยๆเนี่ย ค่าบนหรือค่าสูงสุดจะเกิดการติดเชื้อรายวันถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รายต่อวัน หากว่าเรา ทำให้ดีที่สุดนะครับ จะอยู่ที่ เก้าพันสิบแปด ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้า นะครับ อันแรกคือหย่อนยานที่สุดนะครับก็คืออยู่ข้างบนณปัจจุบันค่ากลางก็อยู่ที่ เก้าพันหก ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่ รายมันมีค่ากลางที่จะต้องเกิดขึ้นต้องเป็น เรียนว่า ดีที่สุดก็ยังแตะเป็นเลขหมื่นนะครับซึ่งเราตอนนี้เรากำลังจะอยู่ในค่าที่อยู่ตรงล่างๆเนี่ยนะฮะถ้ามาตรการนี้เกิดขึ้นโดยเร็วนะครับแล้วทุกคนร่วมมือกัน นะครับค่ากลางที่เป็นค่าล่างเนี่ยนะครับก็ยังเรียกว่ายังสูงอยู่ทีเดียวนะครับแต่ไปดูอีกการศึกษาหนึ่งครับ เป็นการคาดการณ์ของทางธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งเออประธานโทษครับกรุงศรีนะครับซึ่งทาง ดับเบิลยู เอช โอ ได้นำไปอ้างอิงซึ่งใช้ รูปแบบของการคาดการณ์แล้วก็ การฉีดวัคซีนที่จะเกิดขึ้น ถึงปลายปีนะครับ ว่า จะมีลักษณะของถ้าหากเราฉีดวัคซีนได้ดีนะครับ best case นะครับจะลงไปในช่วงของเดือนเอ่อ จะจะเริ่ม หักหัวลงนะก็จะคือจะเห็นกราฟที่เป็นเส้นประที่เส้นที่สามนับจากข้างบนลงมาเนี่ยครับ best เนี่ยนะฮะก็คือดีที่สุดนั่นนะครับ จะลงมาสักประมาณ ช่วงของเดือน ตุลากันยาฮะก่อนกันยาจะลงมาสิงหากันยาก็จะเป็นพีคแล้วก็จะลงมานะครับ base case ก็คือปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะไต่ขึ้นไปไอ้เส้นที่สองนับจากข้างบนมานะครับก็จะเห็นค่าจะค่อยๆไต่ไป เป็นหลักประมาณตอนนี้คล้ายๆตอนนี้ก็เห็นภาพชัดแล้วนะครับหมื่นกว่าจะสูงประมาณสักหมื่นห้าหรือเกินกว่าหมื่นห้าไปในช่วงของเดือนสิงหาต่อกันยา แต่ถ้าแย่ที่สุดนะครับ ก็คือกราฟที่โด่งที่สุดครับ จะสูงถึง สองหมื่นสองพัน กว่าในช่วงของสิงหากันยาแล้วก็ค่อยๆลงมาในเดือนตุลา หากวัคซีน มาได้ในตามที่กำหนดในช่วงเวลาไตรมาสที่สี่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เป็น ภาพฉายคาดการณ์ที่เราต้องรับทราบโดยทั่วกันแล้วก็พยายามที่ต้องช่วยกันดึงกราฟเพราะฉะนั้นดีที่สุดต้องป่วยน้อยที่สุดต่อวันนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นการคาดการณ์ของทางนักวิชาการทั้งหลายนะครับ
เอาละค่ะ ก็ได้ความชัดเจนเนาะ ฟังจากเจ้าของข่าวเลยนะ
อืม
อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูข้อมูลกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะทาง
ค่ะ
แพทย์ชนบทเนี่ยค่ะ พี่เอื้องเขาก็บอกเหมือนกันนะคะ เขาก็ไปค้นข้อมูลมา มาเปรียบเทียบมาเอาข้อมูลมาถอดให้เราเห็นเลยเนี่ยนะคะ บอกว่าโควิดเนี่ยน่าจะลามลึกในกรุงเทพมหานคร ทีนี้ทางแพทย์ชนบทเนี่ยเขาก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันที่
อืม
สิบสี่ ถึง สิบหก กรกฎาคมนะคะ ก็บอกว่าไปดูเนี่ยเรื่องของการตรวจด้วย
ค่ะ
Rapid Antigen Test เนี่ยนะคะ ก็ให้กับ สามสิบเก้า ชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานคร เพราะว่าทางทีมแพทย์ชนบทเนี่ยตอนนี้เขาเข้ามาเสริมทีมแพทย์ในกรุงนะคะ
ค่ะ
มากกว่า หกสิบ กว่าชีวิตเนี่ยเข้ามาช่วยงานนะ ก็ผลปรากฏว่าเขาบอก เขามาบุกกรุงเนี่ยเตรียมตัวสั้นนะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเข้าพื้นที่จากภาคประชาชนในกรุงเทพในนามของโควิดชุมชนนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยเอ่อบอกว่าทำได้ต่ำกว่าเป้าหมายนิดหน่อย ตรวจหาเชื้อด้วย
ค่ะ
Rapid Test เนี่ยนะคะ ทั้งหมดได้ เก้าหมื่น ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะคะ ปรากฏว่าในจำนวนนี้พบผู้ติดเชื้อเนี่ย
อืม
แปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่พบเนี่ยก็พอจะเป็นตัวแทนของความชุกของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในชุมชนได้พอสมควรนะคะ
อืม ค่ะ
หมายความว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยพบผู้ติดเชื้อ เก้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะในพื้นที่ที่มีชุมชนแออัดหรือว่าในทุกๆ สิบเอ็ด คนต้องมีคนติด หนึ่ง คน โอ้ไม่น้อยนะพี่เอื้อง
อื้อฮือ
โอ้โหชุมชนที่พบเชื้อมากกว่า
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ มีทั้งป้อม ป้อมปราบ ชุมชนวัดสิงห์จอมทอง ฝั่งธนแถวบางแวก บางค้อ วัดดาวคะนองนะคะ ชุมชนในบางซื่อก็พบเยอะนะ แล้วก็แถวประเวศ
อืม
วัดบัวผัน นี่แถวๆเราก็มีนะดินแดง แถวเย็นอากาศยานาวานะคะ โอ้โห พบการแบบแพร่เชื้อเนี่ยทาง เอ่อ แพทย์ชนบทเนี่ยเขาบอกว่าการระบาดในกรุงเทพมหานครใช้ขีดเส้นใต้เลยนะว่าหนักมากและเป็นการระบาดในชุมชน ระบาดในครัวเรือนค่ะ การล็อกดาวน์ใหญ่เช่นห้ามเดินทางระหว่างจังหวัดเนี่ยจะช่วยได้นะช่วยให้โรคไม่แพร่กระจายไปที่อื่น
อืม อืม
แต่ไม่ได้ลดการแพร่ระบาดในกรุงเทพมหานครนะคะ
อืม
ก็ทางแพทย์ชนบทเนี่ยเขาก็เลยให้ความเห็นเหมือนกันบอกว่าถ้าจะล็อกดาวน์ระดับครัวเรือนจริงๆเนี่ยให้ทำเหมือนอู่ฮั่น ให้ทุกคนอยู่เฉพาะในกรุงเทพมหานคร
อืม
อยู่แต่บ้านแต่ละครอบครัวเนี่ยออกมาซื้ออาหารได้สัปดาห์ละสองครั้ง
ค่ะ
ยกเว้นเจ็บป่วยนะคะ การล็อกดาวน์แบบนั้นล่ะถึงจะหยุดการแพร่ระบาดได้จริงๆจังๆนะคะ หรือไม่ก็ต้องระดมฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเพื่อลดการตายค่ะเนี่ยนะก็บอกว่าตอนนี้เรายังฉีดได้น้อยเกินไป อันนี้เป็นมุมมองของแพทย์ชนบทนะคะ แม่จริงมันก็
อืม
น่าตกใจเหมือนกันเนาะพี่เอื้องเนาะ เราจะเป็นแบบอู่ฮั่นจริงเหรอ
อืม
อืม
<chuckles> ก็เพราะแบบนั้นไงหมอชนบทเขาถึงพูดกันเลยไงถึงมีการวิจัยกันว่านี่ไงเป็นปัญหาก็คือเดลต้ามันระบาดรุนแรงมันเลยทำให้
อืม ค่ะ ค่ะ
ลามลึกเข้าไปในชุมชนแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ชุมชนของกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเยอะมากเนาะ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเองก็ไม่ค่อยสามารถเข้าไปสำรวจเพราะว่าได้มีการศึกษาพี่ได้ไปอ่านวิจัยของของส่วนส่วนคุณหมอต่างๆทั่วๆไปบอกว่าชุมชนจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการอยู่กันอย่างแออัดเขาเป็นประเภทพวกหาเช้ากินค่ำไงเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ติดเชื้อยังไงก็ต้องไปหาทานหาเงินเพื่อมารับประทานหาเงินเพื่อมาเลี้ยงตัวเองมันก็เลยมันเป็นปัญหาทีนี้มันมีเนี่ยค่ะมันมีการสำรวจกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะมีการปิดกันแบบอู่ฮั่นเนี่ยเศรษฐกิจเอาไหวไหมปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะหอการค้าหลายภาคเลยนะทุกภาคส่วนของประเทศไทยมีการสำรวจมาของประชาชาติธุรกิจเขาบอกว่าธุรกิจทุกภาครับไม่อยู่ค่ะน้องแปะ
อืม อืม ค่ะ นั่นน่ะสิ อื้อฮือ
เพราะว่าการปิดแบบนี้เนี่ยมันการปิดแบบนี้คนไม่มีรายได้ว่าไปแล้วนะยังจะต้องเสียเจ้าหนี้เสียค่าใช้จ่ายให้กับบรรดาธนาคารพาณิชย์ด้วยมันหลายแสหลายกระแสเสียงบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะขอบอกแบงค์ไปเลยว่าขอหยุดไปอีกสัก
ค่ะ อืม
ห้าหกเดือนเพราะว่าเขาไม่มีสตางค์จะจ่ายแล้วนอกจากจะขอหยุดแล้วเนี่ยขออีกได้ไหมขอภาครัฐฉีดวัคซีนหนักๆหน่อยได้ไหมไม่งั้นเนี่ยจะไปพึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งเราเปิดภูเก็ตโมเดลเนาะสมุยโมเดลไม่พอแน่นอนค่ะแปะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะนะ วันนี้ก็เราต้อง ต้องดูแล้วแหละ ต้องลุ้นกันเนอะ เพราะจริงๆเขาเริ่มพรุ่งนี้ แต่ว่ายังไม่มีใครประกาศว่าจะเป็นอู่ฮั่นโมเดลหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่อืม
อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกัน แต่ว่าพรุ่งนี้เริ่มล็อกดาวน์เข้มข้นมากขึ้นนะคะ หลายจังหวัดก็มีการตั้งด่านนะ คุมการเดินทางเข้าออกอย่างเข้มข้นนะคะ แต่ว่าในกรุงเทพมหานครนี่แหละ เป็นพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรารอติดตามถ้าหากมีอะไรอัปเดตเนี่ยเราสองคนรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ